สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ช.พัชรพงษ์ วันนี้ก็มารีวิวรถจอดครับ รถไม่ได้ทำงานนะ เป็นรถของ บจก.สินเจริญสนมครับ ที่ทำถนนสี่เลน หมายเลข226ช่วง ศรีขอรภูมิห้วยทับทันครับ ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักครับ ก็จะมารีวิวนะครับ คันนี้ก็จะเป็น MOTOR GRADER JOHNDEERE 770B เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าครับ คันนี้เนี่ย Scarify มาอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นปกติแล้วนะครับ อย่างเช่น Cat 140H นะครับ Scarify จะอยู่ช่วงนี้ ดูใบมีดครับ ก็ นะครับ จอห์นเดีย ก็ช่วงที่ผมมาถ่ายนะครับ ก็รถไม่ได้ทำงานเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะไม่ได้ทำงานเลย มารีวิวรถจอดด้วยครับ คันนี้ไม่ทราบสเปคเลยครับคันนี้ ให้ดูรอบๆอีกครั้ง หายากแล้วครับรุ่นนี้ จอห์นเดีย รุ่นใหม่ๆผมก็ยังไม่เคยเจอแต่ว่า เพิ่งจะมาเจอเป็นรุ่นนี้ก็เท่นะครับ สวยดี ล้อใหญ่เหมือนกันครับ ให้ดูตรง ชุดวงเดือนเขาครับดู ชุดวงเดือน ใบมีดก็น่าจะประมาณ14ฟุต สำหรับห้องเก๋งก็เป็นแบบ ใช้พวงมาลัยครับ แล้วก็ใช้ control มือ แบบ ไม่ได้ใช้จอยสติ๊กครับถ้าจอยสติ๊กก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็สำหรับความคืบหน้าของถนนสี่เลนนะครับ ตอนนี้ก็ ความคืบหน้าเนี่ยไปได้มากเลยครับ เริ่มถมดินนะครับบดอัด แล้วก็สะพานก็ เริ่มทำแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศมืดครึ้มครับ พายุเข้าครับ จังหวัดสุรินทร์ จอห์นเดียร์คันนี้ก็หวังว่าถ้ามาครั้งหน้าน่าจะเห็นการทำงานนะครับ ผมมาทีไรรถจอดตลอดครับ ก็จะมีในส่วนฝั่ง ห้วยทับทันนะครับ ที่มี 140H ทำงานอยู่ 770B ก็สำหรับคันนี้ก็เป็นดัม Isuzu FXZ 360นะครับ หรือว่าเดกา ก็ไปรับดินจากฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นมี ฮิเดชิขุดอยู่ครับ ก็เอาดินไปทำถนนสี่เลน ก็คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเพียงสั้นๆนะครับ ก็มาเจอก็รถจอดนะ ถ้ารถทำงานก็เราก็น่าจะได้คลิป ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าจอห์นเดีย MOTOR GRADER JOHNDEERE 770B ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ